วันหยุดคุณทำอะไรครับ วันหยุดก็คือวันที่ทุกคนอยากปลูกต้นไม้ครับ ถ้าจะปลูกเป็นการค้าก็ต้องรอเวลา ถ้าจะปลูกเพื่อความสวยงามก็มีความสุขกับมันครับ อันนี้กำลังเพาะ ต้น หัวอีโอกครับ ก็เดี๋ยวส่วนที่กำลังเพาะไปครับ ผมก็จะทำการบอนไซ หรือว่าทำการให้มันสวยงามนี่แหละครับ นี่ต้นที่มันสวยงามก็จะนั่งคุยกันไป แล้วก็จะตัดแต่งต้นไปด้วย แล้วก็จะบรรจุต้นลงไปด้วยครับ ทำไปเรื่อยๆครับ แต่ละต้นก็มีคุณค่าแตกต่างกัน ก็ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นโสมไก่โอก แล้วก็ต้นเอียนดอน หรือว่าปลาไหลเผือกเล็กครับ ก็เพาะพันธุ์ให้มันเป็นบอนไซสำหรับความสวยงามของเราครับ ก็ที่ทำให้เป็นบอนไซก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เด้อนี่เลย ก็พยายามเลี้ยงไลเคนหรือว่าเอาไลเคนมาใส่ให้เขาด้วย เพื่อให้เขามีความชุ่มชื้นครับในหน้าดินแล้วก็จะได้ให้ความชุ่มชื้นกับต้นเอียนดอนหรือว่าปลาไหลเผือกด้วย อันนี้คือลักษณะที่แต่งไปแล้ว แต่ตอนนี้เราจะพาเด็กๆมาแต่งตรงนี้ก่อนเอาวางไว้ก่อนนี่เราจะแต่งต้นบัวโคกครับ นี่ต้นบัวโคกที่มันใหญ่ เอาอีหลานลองยกเบิ้งลูก
ยูจิน
นี่หนักปะเอาว่างไว้ลูกอ่ะนี่ต้นบัวโคกจัดเรียงให้สวยเห็นปะสีงามเอาหินใจใส่แล้วเราก็ฉีดให้มันชุ่มชื้นนิดนึงนี่เลี้ยงงามบ่ที่นี่งามได้อ้าวแผนกจัดแผนกเลี้ยงให้สวย จัดเลย มาแผนกเก็บหินก็จะมาครับปั๊บนี่เขาก็จะมาจัดเลี้ยงให้สวยงามเอา
โอ้ไม่แต่ก่อนหินหน่อยอะลูกบอกไปเราอย่าไปหาสิมา แต่ต่อไปลอยจังเลย
จัดให้มันเรียบร้อยซะ ก็เชฟมันก็สวยแล้วครับก็ทุกอย่างมันก็ ดูดีอย่าไปมองที่กระถาง มองที่ ต้นไม้ก็แล้วกันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบต้นไม้ช่วงนี้ เป็นคนที่รักต้นไม้ครับไม่ใช่ขโมยต้นไม้นะรักต้นไม้ ก็ มา เดี๋ยวจัดแต่งต้นให้สวยงามครับตามจินตนาการของเราโดยที่ มี เชฟที่มันสวยงามอย่างนี้ ก็ วางเรียงไว้เลย ก็มันก็จะเป็นอะไรที่สวยงามครับ นี่ นี่ ก็ตัดใบออกหน่อยเขาว่าอย่างนั้น ปั๊บ ตัดยอดออกเลย ก็ให้เหลือใบเลี้ยงไว้นิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อที่เขาจะได้สังเคราะห์แสงได้ครับ ก็อันนี้ เรียบร้อย เอาให้สวยงามตามท้องเรื่องของเรา <laughs> เดี๋ยวใบมันก็ จะงอกงามขึ้นมาเองครับ อันนี้ ใบมันเยอะไป ก็ ตัดเลย รู้แล้วครับว่ากิ่งไหนที่มันจะ รอดหรือไม่รอดเนี่ยเราก็ดูเอาเองกันแล้วกันว่าตามเห็น สมควรครับ ก็ เหมือนเรากับก้ากับต้นกล้าต้นข้าวอะครับ เราก็อารมณ์เดียวกันกับ ตัดยอดข้าวแล้วมันก็จะขึ้นมาใหม่ นี่ ปั๊บ เรียบร้อย หนึ่งต้น ขึ้นใหม่ครับ อันนี้ ปั๊บ ปั๊บ สั่งได้นะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบในลักษณะของ ต้นบอนไซแบบนี้ ก็บอกได้เด้อ แตกต่างกันไป ว่าลักษณะการ แต่ง หรือว่าการจัดวางเชฟครับนี่ วาง เชฟ เพื่อที่จะ ให้มีเพื่อนครับ
เอามาเทใส่กันเรียนผู้ใหญ่ยังบ่ทันแล้วอีนั่น กระมังนั่น